สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ เที่ยงแล้วนะคะ แต่ทุกคนก็ยังขมักเขม้นในการ ทำงานอยู่นะคะ ก็จะพักกินข้าวเที่ยงนะคะแม่ดา แต่ว่ามาช่วยทางนี้ก่อนเนาะทางโน้นพักก่อนนะคะ อืม ทางเดินนะคะ ปูด้วยหินนะคะ สวยงาม
มหาเทพของธรรม รานารายณ์ จันไทย ให้ปวงบ่วงมารทรงบันดาล แต่ประการมนุษย์สา วันทานาราย นารายณ์สโน นารายณ์จอมไทยเทวา อานุภาพแห่งพระองค์ทรงงาม ยอด มหาเทวาเบื้องบน คนแดนสวนดวงมัน โอมที่มันนารยานายา นา มา โอมที่มันนารยานายา นา มา โอมที่มันนารยานายา นา มา
นี่ไงเพลงนี้ก็รำได้ย่า
ดนตรีนะ
พระโพธิสัตว์พระองค์จะทรงลงมา อาวตาร
โอ้ดอกไม้ต้องการน้ำแล้วนี่
เจ้า เกศา ด้วยพระบาร
ทีมงานแม่บ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะ เอฟ ซี โอ้ ห้วยน้ำเที่ยงสู้สู้นะสู้ไม่ถอยนะคะ
ถอยเมื่อวานก็สู้ไม่ถอย
เมื่อวานนี้ก็สู้ไม่ถอยวันนี้ก็สู้ไม่ถอยนะคะไปกินข้าวก่อน ไปกินข้าวก่อนจ้า ไปเดี๋ยวกลับมาสู้ต่อ จะเสร็จแล้วเหรอคะ โอ้ ทีมงานห้วยน้ำเที่ยงนะคะสุดยอดเลยค่ะ ให้กำลังใจด้วยนะคะ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะเสร็จแล้วนะคะทางนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินยาวไปทางนู้นนะคะ
ยา
เสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง จะได้คู่เรามีน้อยเนาะ โอ้ยคุณเด้คุณ
กระถาง
กระถางดอกไม้บ่
ขอเชิญพระองค์ทรง
พอแล้วพอแล้ว พักเบรกพักเบรกกินข้าว
มากินข้าวกินข้าว เพิ่งกินมาครับ
เพิ่งกินมาเหรอคะ
ครับ
พักก่อนก็ได้ค่ะแดดแรงมาก
อ้าว เฮียบอกว่าไม่เป็นไรเฮียลุย
อะไรลุย
เฮียบอกว่าไม่ยังไม่พัก
เห็นไหมครับ
ขอลุย
น้องๆเพื่อนเที่ยงไปกินข้าวแล้วบอก
ไปแล้ว
ตอนนี้น้องๆพักกินข้าวนะฮะ
น้องๆ เดี๋ยวแต่พี่ๆทำใช่ไหม
น้องๆเหนื่อยพักกินข้าวก่อนเติมพลังก่อน
ต้องเราจะลงน้ำไหม
เนี่ยสู้ๆ
อ่าตอนนี้ก็ ขออนุญาตพักก่อนนะฮะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะฮะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาหรือดูคลิปย้อนหลังก็อย่าลืมเนาะนะใช้เวลาของท่านอย่างน้อยหกนาทีนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
เพราะว่า เพราะว่านี่มันบ่ได้ บ่ได้ใส่เก็บเลยแต่ว่า เรียกไปผมมา ก็ลงใจ
ฮะ
เรียกผมอ่ะ
กดมายังนี้
ไปเรียกเขาเอาใส่เล็กเลยกินไปว่าบ่พอ
อัน เก็บของออกมาของใหม่
นี่อันนี้เดี๋ยว
มาค่ะ ตุ้มโฮมมื้อเที่ยงกันนะคะ ตุ้มโฮมมื้อเที่ยงเด้อค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ครับ ครับคุณพี่แม่
มาค่ะ ฮะ
ครับคุณพี่กินข้าว
ค่ะ มามา แม่ เอฟ ซี ก็เข้ามาทั้งวันนะคะ ก็มากินข้าวด้วยกันเด้อ
ทานข้าวด้วยกันนะครับ
มาค่ะ กับข้าวเป็นไงคะวันนี้อร่อยไหม
ไม่ค่อยอร่อยนะเท่าไหร่ครับดูจะหมดจานแล้ว
อ๋อ เติมได้ค่ะ
ครับไม่ค่อยจะอร่อยเท่าไหร่
มาค่ะ มาค่ะ เอฟ ซี
เป็นไข้สองวันกินอะไรไม่ได้ครับ มาที่นี่กินข้าวอร่อย
หนาวต่ำลงไปเลย เขาแล้วมั้ง ไปนครเจ้าบ้าน เอาไปด้วย จับมาซื้อหรอวะ เอาอย่าง จักมาเพื่อผู้ใหญ่บ้านนั่นเลยเด้อ เนี่ยแต่ผู้ใหญ่บ้านแต่ไหนแต่ไร
เออดีแล้วละ
ให้ถึงผู้แสง ว่าแล้วบ่มาบ่ได้ยากบอก อืม มาเด้อมาเด้อ หาแม่นะ กวาดลง
คนในพี่
หาแต่เจ้ากับบุลุกไปเห็นเนาะ บ่แล้วไปตักเอาก็ได้อยู่ มาปั่น เอาเจ้าปั่นได้จะมา บ่อยากเอากระยาเจ้าปั่น พูดเด้ จักจักว่าตอนใดยังบ่ได้จักอยู่ ค่อยเนี่ยตัง
ข้าวเหนียวฮ้อนๆแล้วค่ะพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวข้าวกำกับมีเด้อจ้า
ครับ
มาค่ะ
โทรศัพท์ภายนอก
มา นี่นะคะ กับข้าวของเราก็มี ต้มจืดฟักนะคะ ผัด มะเขือนะคะ ผัดหมี่นะคะ ผัด แตงนะคะ ผัด บวบนะคะ ตำส้มตำนะคะตำได้เลยนะคะ ชอบรสไหนนะคะ บุฟเฟ่เลยนะคะ ลวกผักนะคะ นี่ลวกผักของเรานะคะ มาค่ะมามากินข้าวด้วยกันเด้อค่ะแม่ดาทนไม่ไหวนะคะมากินแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ